เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยโควิดนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ว่าจำได้นะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ประกันโควิดกันเยอะมากคุณกำภูเนี่ยทำสองฉบับสามฉบับ
อืมของผมสามฉบับ
อ่า ส่องไปเลยสามฉบับ
โอ้โห
คือหลักร้อยเองไม่ใช่หรอใช่ไหม
ใช่หลักร้อยหลักร้อยแต่ว่าแต่ว่าโอ้โหดูแล้วไม่มีโอกาสได้เป็นอะไรกับใครเขาเลย
เออมันไม่แพง <laughs> ไม่แน่คุณอย่าชะล่าใจอย่าไม่
ครับฮะ ไอ้ผมสวมหน้ากากอนามัยตลอดคุณรัชนี
อย่ากาดตก อ่ะดีมากดีมากนะคะ
เออทำไว้สามฉบับเนี่ย
ล่าสุด นะทางคปภ.นะคะคุณสุทธิพลทวีชัยการเลขา
อืม
เลขาธิการคปภ.นะคะเขาก็แนะนำเลยนะคะว่า ประชาชนที่จะเดินทาง เขาเรียกว่า ไปท่องเที่ยวหรือยังไงก็แล้วแต่นะคะก็แนะนำให้ทำประกันภัยโควิด นะคะโดยเฉพาะญาติญาติใครมีญาติอยู่ต่างประเทศนะ ให้แนะนำเลยค่ะว่าควรจะทำประกันภัยโควิดก่อนเดินทางเข้าไทย อ่าควรควรจะแนะนำเขาก่อนเลยนะคะคือทำได้นะคนไทยที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยนะคะสามารถทำประกันโควิดได้ เพื่อที่จะลด ภาระค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวฟังท่านเลขาคปภ.เลยนะคะ
ถ้าเราถามบริษัทประกันภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งชีวิตและวินาศภัยเขามองเลยว่าแนวโน้มและอนาคตของประกันภัยก็คือเรื่องของประกันสุขภาพเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องมาดูว่ามันมีช่องว่างอะไรที่ทางด้านของ ผลิตภัณฑ์ประกันภัยมันยังขาดอยู่ หนึ่งในนั้นก็คือถ้าเกิดคนมีอายุ ยืนยาวขึ้นก็จำเป็นที่ต้องมีเรื่องของระบบประกันภัยมารองรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าตัว long term care เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทางบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาจะ ดำเนินการและทางสำนักงานคปภ.เนี่ยเราก็มี แนวทางที่จะส่งเสริมเรื่องนี้อยู่แล้ว
ภาพรวมของธุรกิจประกันภัยไตรมาสสองปีหกสามเนี่ยถือว่าหดตัวนะคะร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด ของมูลค่ารวม สี่แสนหกพันแปดร้อย กว่าล้านนะคะก็คาดการณ์ว่าธุรกิจประกันภัยในปีหกสามยังหดตัวกว่า จี ดี พี ของประเทศที่ชะลอตัวศูนย์ ลบสามถึงลบสี่นะคะ ในขณะที่การประกันสุขภาพกลับเติบโตนะคะเนื่องจากประชาชนหันมาทำประกันสุขภาพเพื่อลดความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า ก็คาดว่าประกันสุขภาพจะขยายตัวร้อยละแปดคปภ.เนี่ยจะเดินหน้าแก้ไขกฎหมายเพื่อให้การทำประกันสุขภาพคล่องตัวแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นนะคะแล้วก็เดินหน้าส่งเสริมการออกกรมธรรม์รายย่อยหากตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนก็จะลดความเสี่ยงจากปัญหาประกันภัยต้องช่วยลดความเหลื่อมล้ำด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า พอรายได้น้อยก็ไม่สามารถทำประกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็จะแก้กฎหมายด้วย